สวัสดีครับท่านผู้ชม ก็มาพบมาพ้อกับวิถีไทยบ้านท่าแฮ่อีกเนาะครับเนาะ คุณตาวิถีไทย วันนี้ทำไมมันแจ่มแจ่มแบบนี้เพิ่นว่า <laughs> สีมันแจ่มจังเลย เออ โหโบแจ่มในใดท่านผู้ชม เออ ดูสีของเขาดูนี่มึงดูนี่ปาทิโทดอกงามขนาด เอาเดี๋ยวสีอ้อมๆมาเบิ่งดอกนี้เนาะ นี่นี่ซูมเข้ามาใกล้ๆ เอากล้องเข้ามาใกล้ๆเบิ่งนู้นนี่ ดอกใดก็ดีปาทิโทปานกล้วยไม้เนาะท่านผู้ชม อืมโอ้วิถีไทย อันนี้คือชวนชมใช่ไหม ถูกต้องครับท่านผู้ชม ถูกต้องถูกต้อง อ่า นางสาวชวนชมปาทิโท แม่นางคือแจ่มแท้ นี่นี่จุมจูมก็มีนะ จุมจูมนี่กำลังสิแทงออกมา เบิ่งชะโงกเบิ่งนู้มีจักดอกท่านผู้ชมนี่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดนะแปดดอกด้วยกันปาทิโทต้นบ่ได้ใหญ่ปานใดได้ท่านผู้ชมนี่นี่ต้นน้อยๆนี่เออต้นน้อยๆเห็นบ่นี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 ่และก็มีสมาชิกใหม่สลอมสแลมขึ้นมานะนี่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 เอาวิถีไทยชวนชมนี่เป็นต้นไม้มงคลใช่ไหมถูกต้องครับต้นไม้มงคลแน่นอน เพราะว่าเขามีความงาม ใครเห็นใครรักใครเห็นใครหลง ใครเห็นใครก็ชอบนะเออมัก คนงามนี่ต้นไม้งามคนก็มักอืมคนหล่อคนก็เป็นตาแพงอยากเว้านำอืมบ่มีไผปฏิเสธความงาม ดอกไม้ต้นไม้ก็เหมือนกัน มีแต่คนอยากได้อยากเอามาปลูก เออหน้าพิศวงงงงวยหน้าพิสมัย หน้าแลหน้าชวนหน้าชมอืมชวนให้ชม เขาจึงมีชื่อว่าชวนชมเป็นตะเบิ้งนะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเวลาที่เอาไปปลูกไว้ตามบริษัทใหญ่ๆโรงแรมดังๆระดับห้าดาวพรีเมียม เออหรือว่าบ้านพักโฮมสเตย์นี่เอาไปปลูกโอ้ผู้จัดการ โรงแรมของท่านนี่ ไม่ใช่ว่าจะเป็นโรงแรมระดับดังๆธรรมดานะยังรู้จักเอาต้นไม้สวยๆมาประดับป้ายโรงแรมอืมป้ายโรงแรมก็มีทั้งภาษาไทยภาษาอังกฤษ ซึ่งมีนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติหรือว่านักท่องเที่ยวชาวไทย หรือว่าคณะคณาจารย์อะไรไปจัดประชุมสัมมนาเห็นต้นไม้อันนี้อยู่ในหน้าป้ายทางโรงแรมไอ้ทางป้ายโรงแรมนะถ่ายเออคู่กัน เวลาจบสัมมนาหรือว่าสิมานี่มีต้นชวนชมอันนี้เป็น background ด้านหลังอืมอย่าบังอย่าบังเออเอาต้นไม้พร้อม <laughs> เออเอาต้นชวนชมด้วยเพิ่นว่าเออโอ้โห มันเป็นอะไรที่งาม ต้นไม้ที่เป็น อ่าสีสัน คนก็เอามาเฮ็ดให้มันมีประโยชน์ อย่างเช่นเวลาในสปาเนาะสปาดังๆระดับพรีเมียมนี่เขาก็สิเอาไปใส่นะเวลาคนแขกไปไปมาโห ผู้จัดการสปาของท่านนี่สุดยอดมากเลยนะเพราะว่ามีแต่ต้นไม้มงคลมีแต่ต้นไม้งามๆชวนชมเนี่ยก็มีหลากหลายสีสันสีเหลืองสีชมพูสีแดงพุทธะปามีหลายสีได้ ชวนชมนี่เออควรค่าแก่การ สะสมบางคนสะสมชวนชมหลายๆสีสันโอ้อยากได้อยู่วิธีไทยก็อยากได้นะก็สิหามาหลายๆสีสันอยู่อืมเพื่อที่สิเอามา เอามารีวิวงานแน่แล้วก็เอามาเพื่อสิได้เป็นข้อเปรียบเทียบว่าอ๋ออันนี้สีแดงอันนั้นสีเหลืองอันนั้นสีส้ม สีชมพูโอ้มีหลายสีสัน แสดงว่าเขา เป็นอย่างเกาะตัดต่อพันธุกรรมเนาะตัดแต่งพันธุกรรมอืมโดยเอาเนื้อเยื่อของต้นไม้นี่นี่หรือว่าเกสรของเพิ่นนี่มาผสมกันให้มันเป็นหลากหลายสีสันหลากหลายพันธุ์ซึ่งก็มียูทูบเบอร์หลายๆท่านมีทั้งครูมีทั้งอาจารย์เกษียณราชการก็มาปลูกต้นไม้มารีวิวต้นชวนชมนะวิถีไทยก็เข้าไปเบิ่งถึงขั้นตอนการเปลี่ยนกระถางการ ดินใช้ยังไงนะส่วนวิถีไทยใช้ดินผักตบชวานะที่มันทับถมกันพวกเปลือกไข่พวกอย่างนี้ก็เอามาเอามาทับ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 แล้วก็มาโรยนะให้เป็นปุ๋ยแล้วก็ใส่ ปุ๋ยละลายชาให้เพื่อนแน่นะสิได้กินไปพร้อม <laughs> เออเออ ป่า วิถีไทยนอกจากจะเป็นไม้มงคลแล้วนี่บางคนเขาเอาไปทำเป็นต้นไม้ที่จะค้าขายได้ไหมคือแบบเศรษฐกิจอ่ะได้ได้ได้ เป็นต้นไม้เศรษฐกิจเป็นต้นไม้มงคลสวยงาม บางคนเห็ดฟาร์ม เห็ดเป็นฟาร์มนะท่านผู้ชมเออฟาร์มชวนชมว่าฮาน มีหลากหลายสีสันหลายประเทศของหลายประเทศเอามารวมกันนะมารวมกันของจังหวัดนั่นจังหวัดนี้สีนั่นสีนี่โอ้แล้วก็ตัดแต่งเป็นแบบบอนไซนะบอนไซชวนชมนี่หัวของเราสีงามเป็นแง่งนั่นแง่งนี้นะเออที่เราเห็นใน YouTube ที่มีหลายๆคนเอามารีวิวนี่ หัวของเราสีงาม แต่งออกไปเออแต่ว่ามันสิมีหนอนนะท่านผู้ชมมีช่วงฤดูกาลนึงหนอนโตบักใหญ่เฮาดิโป้นี่นะมากัดมากินมาขนาดหนอนอะนะเออเออหนอนผีเสื้อเนาะหนอนผีเสื้อเนี่ยแต่มันโตใหญ่ มักขนาดนี้กัดกินจนวัดเหลือแต่งานะ <laughs> เออจักมันเป็นหยังเออแมงกระเบื้อตัวนี้แมงกระเบื้อก็คือว่าหนอนหนอนผีเสื้อนี่แหละมันมากินอืมตัวบักใหญ่บง เออปาทิโทเคยเห็นแล้ววิถีไทยหนอนมันมักขนาดกินจนเบิดจนเที่ยนนะกินภายในมื้อเดียวอีกนะกินภายในมื้อเดียวอืมบ่ทัน ปาทิโท บัดนี้ คุณตาวิถีไทย นอกจากจะเป็นไม้เศรษฐกิจแล้วอ่าเป็นไม้ฟอกอากาศไหมฟอกอากาศท่านผู้ชม ธรรมชาติของต้นไม้นี่นอกจากจะต้นชวนชมนี่นอกจากว่าเป็นไม้สวยงามแล้วไม้มงคลแล้วเขายังฟอกอากาศได้นะฟอกอากาศเออ ฟอกอากาศได้ครับ เอาไปปลูกไว้ในห้องรับแขกหรือห้องนั่งเล่นนี่เราก็สิฟอกอากาศเฮ็ดให้บรรยากาศสดชื่นดูดอกที่สวยงามสดชื่นแล้วเรายังปรับบรรยากาศแถวนั้นให้มันสดชื่นพร้อมนะมาที่สองต่อสามต่อ วิธีไทย บางคนเขาก็เอา ชวนชมนี่ ไปทำเป็นมวลสารวัตถุมงคลได้ไหมได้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  เออเกจิอาจารย์ดังๆนี่พวกเธอลูกศิษย์ให้ลูกศิษย์ลูกหานี่ ไปหา วัด พวก พืชมงคลหรือว่าเป็นต้นไม้มงคลนี่เป็นว่านเป็นอย่างเอามาเบิดที่มีชื่อเป็นมงคลนี่ ชวนชมนี่ก็แม่นเพราะว่าหนึ่งถ้าหากว่าเอาเห็ดมาเห็ดเป็นมวลสารวัตถุมงคลแล้วนี่สิเห็ดให้มีเสน่ห์เมตตามหานิยมให้คนชวนชวนให้คนชมชวนให้คนรักชวนให้คนหลงชวนให้คนมีเสน่ห์นะมีคนอุปถัมภ์ค้ำชู ปาทิโท เวลาอาจารย์เอามาทำปลุกเสกแล้วนี่ก็จะแจกจ่ายให้ลูกศิษย์ไปแล้วก็จะมีคนชม คนยกย่องสรรเสริญอืมคนเมตตามหาเสน่ห์เมตตามหานิยม ใครรักใครเห็นใครรักใครเห็นใครชอบใครเห็นใครหลง ชวนให้หลงชวนให้ไหลเบิ่งโน้ชวนให้หลงไหลชวนให้ชม ซื้อเราม้วนขนาดท่านผู้ชมเอ้ย แล้วกะเป็นอย่างดอกของเรานี่ มีขึ้นมีลงตลอดตัวนี้ล้มหายตายจากไปก็มีชุดใหม่ขึ้นมาเรื่อยๆนะทุกกิ่งทุกง่าที่ที่ที่ขึ้นมานี่สิมีดอก มีดอกทุกกิ่งทุกง่าให้เจ้าของได้ชม ให้แขกที่ผ่านไปผ่านมาได้ยนโฉมให้ได้ชวนได้ชมทุกฤดูกาลได้เขาเว้าแม่นบอกท่านผู้ชมทุกฤดูกาลมีตลอดมานี่เอ่อที่ปลูกมานี่ชวนชมนี่สิเบ่งบานดอกตลอดเลยอ่าอาจสิมีอยู่ดอกเป็นบางฤดูกาลที่เขาอาจจะมีแต่ใบนะแต่ช่วงที่เขาบ่ได้ออกดอกก็สิมีอยู่แต่ว่าที่ผ่านมานี่สิปะทะกับสายตาตลอด ดอกชวนชมนี่เออ โอ้เอามาเป็นพระเอกของเรื่องสะบ้อมือนี่เออคืองามแท้ชวนชมนี่คืองามคือสดใสคือพริ้งเพรา ชวนให้ชมแท้ บางคนเปิดเปิดมือนี่มือนี่ตอนแรงๆนี่เนาะเออเปิดชึ่งขึ้นมาเฮ้าคุณตา อันนี้มันชวนชมนี่ที่บ้านหนูก็มีเพิ่นว่าเออที่บ้านผมก็มีครับเออโดยเฉพาะครูชัยครูชัยนะขออนุญาตเอ่ยชื่ออ่าโอ้คนติดตามหลายครูชัยเป็นหมื่นนะเป็นหมื่นโอ้ เอาชวนชมมารีวิววิธีการปลูกวิธีการดูแลโอ้ขอบคุณมากวิธีไทยก็เข้าไปเบิ่งนะเออเพิ่นก็เข้ามาติดตามวิธีไทยอ่าอ่าทำอาหารก็เก่งเพิ่นเบาเออต้นไม้ก็มีแต่ต้นสวยๆก็ขอบคุณนะที่เข้ามานาเล็กนาเล็กฟิชชิ่งนะ เฮียป๋องโต๊ะจีนนี่ก็เข้ามาเบิ่งเฮ็ดกับข้าวอ่าวิถีไทยก็เข้าไปเบิ่งเพิ่นเฮ็ดกับข้าวคือกันหลายๆท่านหลายๆท่านนะเออหลายๆท่านที่แวะเข้ามาทักทายวิถีไทยวิถีไทยก็สิเข้าไปเติมกำลังใจนะให้ทุกๆคน <laughs> เออ เอาละสำหรับมื้อนี้เนาะเอาเบิดละบอกยัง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 อีกจักหน่อยอีกจักหน่อย บัดนี้คุณครูบัดนี้คุณครู ที่อยู่ตามโรงเรียนชนบทหรือโรงเรียนดังๆโรงเรียน โรงเรียนระดับอ่าไฮคลาสนี่อ่าที่มีคนเรียนเป็นพันนี่อ่าอาจจะมีคุณครูท่านใดท่านหนึ่งที่แวบเข้ามาเบิ่ง ต้นไม้มงคลอ่าและก็เห็นวิธีไทยว่าวิถีไทยนี่บอกว่าเอาต้นไม้พฤกษศาสตร์นี่ต้นไม้มงคลที่ปลูกอยู่ในเฮือนคุณครูนี่แหละอาจจะมีต้องมีแหละต้นใดต้นหนึ่งที่วิถีไทยรีวิวนี่เอามาสร้างเป็นบทเรียนมาสร้างสตอรี่แล้วก็เอามาใช้ปรับสอนในโรงเรียนในห้องเรียนในวิชาเรียนอย่างเช่นวิชาง่ายๆคือ ศิลปะ เอานักเรียนวันนี้ชั่วโมงศิลปะหนึ่งชั่วโมงเต็มๆพวกเธอเอากระดาษดินสอมาแล้วก็วาดต้นนี้นะอ่า ไม่ได้จำกัดว่าดอกจะต้องมีแค่นี้นะเธออาจจะเพิ่มกิ่งขึ้นมาก็ได้นี่วาดกิ่งขึ้นมาเลยให้มันคล้ายๆกัน กิ่งแล้วก็ใบแล้วก็ตามด้วยช่อดอกช่อดอกก็เอาเข้ามาใกล้ๆชะเง้อดูได้ว่าดอกมันออก ดอกมันออกมายังไงนะ ดอกมันออกมายังไงพวกเธอก็วาดไปตามนั้น แล้วก็กลีบของดอกนี่มีเท่าไหร่หนึ่งสองสามสี่ห้าห้าบางคนก็บอกว่ามีหกครับอาจารย์มีสี่ค่ะอาจารย์ก็แล้วแต่จินตนาการมีเกสรไหมชวนชมมีเกสรไหมมีครับอาจารย์แต่ว่าอยู่ด้านในครับอยู่ด้านในเออ โอ้โหแต่ว่ามันจะอยู่ด้านในครับอาจารย์เกสร ถ้า พวกเธอวาดเกสรนะก็ต้องให้มันลายอยู่ด้านในนะอ่าบัดนี้ผ่านชั่วโมงศิลปะไปบัดนี้ เข้ามาสู่ชั่วโมงคณิตศาสตร์คุณครูก็สิให้นับนะนับตัวเลขเอ้า ดอกมีเท่าไรนักเรียนดูต้นนี้แหละนักเรียนชุดเก่านั่นแหละเข้ามาอ่าเก็บ เก็บกระดาษศิลปะวาดรูปเรียบร้อยแล้วครูให้เต็มเบิดนะคะแนนเต็มสิบให้สิบคูณสิบเลยสิบทับสิบ <laughs> เอานับดูซิ ดอกนี่มีเท่าไหร่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด แปดมีแปดดอกครับอาจารย์แปดดอกเหรอเออแล้วใบล่ะมีเท่าไหร่เอานับสิหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามโหเป็นตัวเลขที่ นับแล้วก็นับอีกอืม นับหนึ่งถึงสิบนับหนึ่งถึงแปดเออ ด้านนี้มีเท่าไหร่นักเรียนอ่าด้านนี้มีสี่ด้านนี้ก็มีสี่บวกกันได้เท่าไหร่เป็นแปดครับอาจารย์โอ้เป็นวิชาคณิตศาสตร์ไหนบ้างเออ ผ่านไปคณิตศาสตร์บวกลบคูณหารได้แหละเข้ามาสู่ชั่วโมงวิทยาศาสตร์อืมเอานักเรียน วันนี้พฤกษศาสตร์โรงเรียนวันนี้คุณครูจะเอาต้นชวนชมมากับต้นเก่านี่แหละ นะมาวิเคราะห์ดูว่าต้นไม้อันนี้นี่ประกอบด้วยอะไรบ้างต้นไม้ก็จะประกอบด้วยใบใบทำหน้าที่อะไรนักเรียนอธิบายไป ทำหน้าที่ปรุงอาหารดอกก็ทำหน้าที่ผสมเกสรนะแล้วก็ให้พวกแมลงอะไรมาไต่ตอมจะได้มี ผลผลิตเพิ่มขึ้น แล้วก็นี่นี่นี่อาหารก็จะส่วนหนึ่งก็จะมาจากรากนะส่งขึ้นไปเห็นบอกมีรากมีลำต้น พอเขาเจริญเติบโตเต็มที่เขาก็จะมี มีดอกมีเมล็ดนะมีผล ผลก็จะมีเมล็ดเมล็ดก็จะแตกลงมาแล้วก็มีลูกขึ้นมาโอ้อธิบายได้ยืดยาวเลยเด็กน้อยก็สนุกสนานนะแล้ววันหนึ่งเวลาพวกเธอ อยู่ป สี่ ป ห้า คุณครูจะพาขยายพันธุ์ต้นชวนชมอันนี้ด้วยเนื้อเยื่อปฏิโทบาทนี้ เออมีการสังเคราะห์วิเคราะห์พร้อมไหนเอามันยังไงอาจารย์เนื้อเยื่อโอ้เดี๋ยวอาจารย์จะพาพวกเธอทดลองวิทยาศาสตร์ ขยายพันธุ์โดยใช้เนื้อเยื่อของชวนชมเออปฏิโทวิทยาศาสตร์วันนี้เข้ามาสู่ภาษาไทยชั่วโมงภาษาไทยเข้ามาเอานักเรียนคัดคำว่าชวนชม สิบบรรทัด แล้วก็ภาษาอังกฤษอีกนะมีชื่อภาษาอังกฤษเขียนไว้เป็นต้นแบบให้นักเรียนใส่กระดานดำแล้วก็เอาต้นนี้เขียนเป็นภาษาอังกฤษแต่ว่าบูฮู้ดอกภาษาอังกฤษไปว่าอะไรเนาะ power อย่างนี้นะ เออเออเออโหได้หลายวิชาได้หลายวิชา บ้านนี้ คุณตาวิถีไทย ชวนชมนี่ มีปราชญ์ชาวบ้านเอาไปทำเป็นสมุนไพรไหม โหบัดนี้ วิถีไทยก็ ยังบ่มีข้อมูลเรื่องตัวนี้เนาะชวนชมนี่เออเฮ็ดในใดเนาะ เดี๋ยวต้องไปศึกษาก่อนเนาะว่าชวนชมนี่มีปราชญ์ท่านใดบ้างที่เอาไปเฮ็ด เป็นยาแล้วไปเป็นยาอะไรแต่มันมียางนะเขามียาง ต้นไม้ที่มียางว่านที่มียางนี่ต้องระมัดระวังในการเอาไปใช้เนาะถ้าเอาไปใช้ก็คือพวกเอาไป เอาไปกัดขี้กระต๊อดหรือว่าพวกตุ่มตาปุ่มตาปลานี่ให้มันเปื่อยอย่างออกเนาะ พวกยางนี่เออเป็นยางนี่สิอันตรายอืมเป็นพวกยางนี่อย่าคล้ายๆกับพวกไอ้ต้นต้นหางอึ่งเนาะหางอึ่งนี่เห็นบอกเด็ดมามันมียางมีอย่างเอออันตรายแต่ว่ามันก็มีประโยชน์มีประโยชน์นะเขาเรียกว่าเป็นภูมิปัญญาชาวบ้าน คุณครูก็เอามาเขียนเป็นตำรับตำราเกี่ยวกับ ภูมิปัญญาชาวบ้านในด้านการเอาสมุนไพรมาทำเป็นยาเนาะเป็นตำรับตำราขึ้นเสนอผอ.อ่าเสนอ อ่าคณะกรรมการ การศึกษาเขตอืมเสนอผลงานอ่าเลื่อนลำดับขั้นโหโทโทโรงเรียนอันนี้ครูอันนี้ทำวิทยาฐานะโดยเอาต้นพืชสมุนไพรนี่หรือว่าต้นว่านต้นไม้มงคลนี่มาทำเป็นแบบเรียนในห้องเรียนเออทิโท คักคักคัก ไปในห้องเรียนเรานี่มีแต่ต้นไม้มงคลเต็มไปเบิด สอนตั้งแต่วิทยาศาสตร์ศิลปะ เลขคณิตเออภาษาไทยเออและก็ภูมิปัญญาชาวบ้านในการที่สิเก็บผลผลิตเอามา เป็นรูปของการดองการหยังผลไม้รากไม้ก็ดีเนาะปาทิโท บ่ได้เอาแต่ต้นไม้มงคลได้เอาต้นไม้ที่กินได้เอามาเฮียนพร้อมอย่างเช่นมักซิดาฝรั่งอ่ามักม่วงแมงโคแบบนี้เออเป็นภาษาอังกฤษพร้อมสอน <laughs> หรือเป็นชั่วโมงภาษา ต่างต่างชาติอย่างเช่นภาษาจีนเนาะเออครูก็ไปหามาคำว่าชวนชมภาษาจีนนี่เขาเรียกอะไรนักเรียนก็สิได้รู้จักภาษาพร้อมพระทิโทโรงเรียนอันนี้คือคักแท้ เรียนภาษาจีนด้วยเอาต้นไม้นี่นี่ที่อยู่ในบ้านในครอบครัวในเฮือนในซานของเด็กๆนี่เออนักเรียนก็สินักกลับไปบ้านได้เวลาคุณพ่อคุณแม่ถามต้นไม้อันนี้คืออะไรตอบเป็นภาษาจีนเออโอ้โถ เก่งเก่งเก่งเออ มีลูกบอกลูกมีหลานบอกหลานเอาไปเรียนโรงเรียนอันนี้เด้อ ต้นไม้ต้นเดียวเอาไปสอนได้ทุกวิชา ปฏิโทคักขนาด <laughs> การพาณิชย์ได้ไหมได้เอาไปขายไปนี่เออเพาะพันธุ์ออกมาแล้วขายประมูลต้นเท่าไหร่นี่ต้นเท่าไหร่เห็นบอกเป็นการค้าการขายขยายพันธุ์แล้วก็ไปขาย ต้นละโอ้โหชวนชมแพงได้เอออย่าว้าวสี่สิบห้าสิบนะนี่นี่ประมาณนี่เท่าไหร่นี่ประมาณนี่เท่าไหร่นี่ใส่กระถางงามๆนี่เอาตีให้พันนึงได้บอกตัวนี้โอ้พันนึงใส่ถุงมาเลยวิถีไทยว่าซั่น <laughs> วิถีไทยก็มีแค่ต้นสองต้นเนาะเดี๋ยวสิขยายพันธุ์ด้วยเนื้อเยื่อก่อนให้มันได้หลายๆเดี๋ยวสิขายอยู่อาจสิขายถือกว่าหันอยู่ดอกอืมให้มันได้จำนวนมากๆเผลอๆเรามาเรียนรู้ด้วยกันว่าอ่าหลังจากที่เราเพาะพันธุ์โดยการขยายพันธุ์เนื้อเยื่อแล้วนี่ ถ้ามันเป็นผลสำเร็จเฮาก็สิ ลง YouTube แล้วก็คนก็เอาไปเฮ็ดไปเฮ็ดก็บ่ต้องซื้อบัดนี้บ่ต้องซื้อได้ต้นน้อยๆมาก็ขยายพันธุ์แล้วก็เป็นพ่อค้าขายต้นไม้ไปเลย <laughs> ทำธุรกิจครอบครัวเนาะเออปาทิโทคักคักคักวิถีไทยเอาเลยเอาเลยเอาเป็นต้นแบบนะเดี๋ยววิถีไทยสะสมพวกอุปกรณ์ไว้แล้วนะอุปกรณ์ไว้แล้วเดี๋ยวสิจัดทำเนาะท่านผู้ชมเนาะเออโหมาถึงใส่แล้วบัดนี้ บัดนี้ คุณประโยชน์มีมากนับประการแบบนี้คุณตาวิถีไทย ผมสิจบคลิปนี้เมื่ออื่นเมื่อนี้ค่ำแล้วสิไปหามาปลูกจักกระถางน้อยๆนะกระถางน้อยๆเอาไว้เรียบเคียงเบิ่งว่าคุณตาวิถีไทยเอามาเอามาเบิ่งอีกผมก็สิมาเบิ่งของผมอีกว่ามันใหญ่โตถึงขนาดไหนแล้วมีการพัฒนา เนาะเอออันนี้งามขนาดได้นี่ เอา สุดท้ายนี้ขอให้ท่านผู้ชม อยู่ดีมีแหงสุขภาพแข็งแรงความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีให้เป็นเศรษฐีมือหุ่งมือหน้านอนรับก็ขอให้ได้เงินหมื่นนอนตื่นก็ขอให้ได้เงินแสนให้ได้แก้วแหวนมณีโชติ ได้เห็นต้นไม้มงคลอันนี้แล้วชวนชมอันนี้แล้วให้เป็นคนที่น่ารักน่าชมเพื่อนฝูงห้อมล้อมเออด้วยข้าทาสบริวารและก็เป็นคนที่แบบมีเสน่ห์มีวาสนาอ่าใครเห็นใครรักใครเห็นใครชอบใครเห็นใครหลง ใครเห็นก็อยากอุปถัมภ์ค้ำชู เออ ไหว้วานช่วยเหลือยังกับพึบพับพึบพับพึบพับมีแต่คนอยากซอยที่แต่เจ้าบ่ที่แต่เจ้าบ่เอ่ยปากหมู่อยากซอยโลดเอออันนี้เขาเรียกคนมีวาสนาหมู่อยากซอยหมู่อยากหักหมู่แพงเออ ผิดกับคนที่บ่มีวาสนา เว้าจาก็อยากโอหังโอ้บ่เอาบ่เอาบ่เอาหมู่ก็อยากย่างหนีเห็นมาแต่ไกลๆโอ้ หนีก็เด้อหนีก็เด้อหมู่แตกพึกนะเออพูดเอาดีใส่ตัวเอาชั่วใส่เพื่อนๆตัวเองดีเบิดแต่คนอื่นผิดนะทำไม่ถูกเออ มีแต่ติมีแต่ติหมู่นะตัวเองบ่ติตัวเองทำถูกหมดทุกอย่างโอ้โอหมู่หนีบัดนี้หมู่หนีมาอีกแล้วมอนะเออย่างผู้หมู่แตกกระเจิงออกนะ <laughs> กำลังกินตำหุ่งซุ่มๆอยู่ดีเพื่อนย่างมาวงแตกนะ <laughs> คนไม่มีเสน่ห์อืม บ่เอาบ่เอาไปนี่ เอาคุณตาวิถีไทยถ้าเฮาบ่มีเสน่ห์นี่เฮาเสดไปใดโอ้มันต้องมาเสริม มีวิธีแก้มีวิธีแก้นะ ทำบุญให้ทานเว้าจากับหมู่เขาเว้ามวนๆอย่ายกตนข่มท่านหมู่บ่มักหมู่บ่มักนะ มาปลูกต้นไม้งามๆต้นไม้มงคลนี่ให้เสริมเสริมเสน่ห์เสริมวาสนาเสริมสง่าราศีนะ วิถีไทยก็บ่ได้คิดว่าวิถีไทยสิมีเสน่ห์มีวาสนาวิถีไทยก็เป็นคนขี้ไล่ท้ายเปหัวเลกอกยาใหญ่นะ <laughs> ส่งสไนกับมัดยุ่มยางโอ้โหขี้ไล่ท้ายเปเบิ่งเนาะสุดยอดอืมหมู่ไปทางใดหมู่ก็เอ่อหมู่ก็ยักย่างหนีนะหมู่ยักย่างหนีเออขี้ไล่ขี้ไล่ ต้องไปหาแนวมาเสริมเนาะท่านผู้ชมมาปลูกต้นไม้มงคลเอ่อยิ้มแย้มแจ่มใส เอ่อ เป็นคนที่เว้าจามนมวนอืมบ่เว้าถากทางหมู่บ่เว้าใส่หมู่เออ ยกย่องเพื่อนบ้างชมเพื่อนบ้างโอ้เจ้าคือคักแท้เฮ็ดดี มัก คนมักได้คำย้องคำเว้านี่เออบ่ดีก็จะมันย้องไว้ก่อน <laughs> เฮาก็บ่ดีคือกันอืมเราก็เอาส่วนดีๆนะมาพูดกันโอ้เจ้าคือคักแท้ เออ ปลาเห็ดกับข้าวก็แซ่บอืมมีแต่ต้นไม้มงคลเออขอมาปลูกจักต้นแน่พัดว่า <laughs> เออเอาละมื้อนี้เนาะ นอนรับกินข้าวแซ่บสุผู้สุคนปราศจากโควิดสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ที่ท่านเคารพนับถือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่มีอยู่ทั่วสากลโลกปกป้องคุ้มครองท่านนะให้อยู่รอดปลอดภัยจากสัมภเวสีผีวิญญาณเร่ร่อนสิ่งชั่วร้ายต่างๆสิ่งอัปมงคลต่างๆที่เข้ามากำกราย นะและก็ให้อยู่รอดจากโควิด สิบเก้า สำหรับแรงนี้ขอบคุณมาก สวัสดีครับท่านผู้ชม